หายนะของ Starbucks มาถึงจริง ๆ แล้วเหรอ สถานการณ์มันแย่เหมือนกับที่นักวิเคราะห์หลายคนพูดหรือเปล่า ในวิดีโอนี้ผมจะมาเจาะลึกเบื้องหลังเหตุผลที่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ไม่ได้พูดถึงเกี่ยวกับ Starbucks ครับ สวัสดีครับ ผมโจ้นะครับ ผมเป็นที่ปรึกษาการตลาดเชิงกลยุทธ์ให้กับนักธุรกิจในประเทศไทยมามากกว่า สิบ ปีแล้วครับ ซึ่งผมมั่นใจนะครับว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่เนี่ยก็คงจะรู้กันอยู่แล้ว ว่าในตอนนี้มันมีข่าวหนาหูมากว่า Starbucks กำลังอยู่ในสภาวะถดถอย อย่างยอดขายทั่วโลกตอนนี้ก็กำลังติดลบถ้าเทียบกับปีก่อน แล้วในประเทศจีนเองเขาก็เสียความเป็นที่หนึ่งไปแล้วครับ แต่อะไรพวกนี้มันเป็นตัวที่บ่งชี้ได้ไหมว่า Starbucks เขากำลังอยู่ในสภาวะที่ถดถอย อันนี้เราต้องมาดูในเชิงลึกกันอีกทีนะครับ เพราะถ้าให้ผมพูดตามตรงเลยเนี่ย ทุกวันนี้ข้อมูลที่เราได้เกี่ยวกับ Starbucks ส่วนใหญ่ มันเป็นข้อมูลที่ทำขึ้นมาเพื่อปั่นเยอะเกินไปหน่อยนะครับ ซึ่งถ้าใครที่ไม่เข้าใจถึงไส้ในมันจริง ๆ แล้วเนี่ย เราอาจจะมีมุมมองที่แคบเกินไปเกี่ยวกับสถานการณ์ของ Starbucks ก็ได้ครับ อย่างถ้าเราไปดูในตลาดใหญ่ที่สุดของเขาอย่างในอเมริกา ข้อมูลทางสถิติมันบอกนะครับว่ายอดขายเฉลี่ยต่อสาขาที่เปิดมาเกิน หนึ่ง ปีของเขา หรือ same store sale เนี่ยมันจะหล่นไปอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ถ้าเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันในปีก่อนหน้านี้ครับ ซึ่งใน สามเปอร์เซ็นต์นี้เนี่ยนักวิเคราะห์หลายๆ คนก็อาจจะมองนะครับว่ามันเป็นตัวเลขที่สูง แต่ในความเป็นจริงถ้าเราไปดูในปลายปี สองพันยี่สิบสาม เราจะเห็นนะครับว่ายอดขายโดยรวมของ Starbucks เขาเด้งขึ้นมาถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีบริบทที่ว่ามันเด้งขึ้นมา สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วหายไป สามเปอร์เซ็นต์ตอนต้นปีเนี่ยเพื่อนๆคิดว่ามันเป็นอะไรที่น่ากังวลไหมครับ แล้วอย่างเรื่องรายได้ที่มันตกลงไปเนี่ยถ้าเราไปดูแบรนด์ระดับโลกหลายๆ แบรนด์ เช่น McDonald's เค เอฟ ซี Pizza Hut เนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าบริษัทพวกนี้ก็ได้รับผลกระทบไม่ต่างจาก Starbucks ครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเรื่องของการแข่งขันมันก็คือหนึ่งในองค์ประกอบ แต่จริง ๆ แล้วเราต้องมองให้ลึกไปกว่านั้นครับ เพราะสมัยเนี้ยเรารู้อะไรเพียงอย่างเดียวไม่พอนะครับ เราต้องเข้าใจมันด้วย ดังนั้นเราต้องเห็นภาพก่อนนะครับว่าโดยปกติทั่วไป ถ้าเศรษฐกิจมันย่ำแย่ สิ่งแรกที่จะตามมามันคืออะไรครับ มันคือการที่คนในตลาดเกิดความรู้สึกไม่มั่นคงกับสถานการณ์การเงินของตัวเองครับ คนที่ทำธุรกิจก็ไม่มั่นใจว่ายอดขายมันจะดีไปอีกนานไหม ส่วนคนที่ทำงานประจำเนี่ยเขาก็กังวลนะครับว่าเขาจะถูก lay off หรือเปล่า เพราะข่าวที่เกิดขึ้นในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ส่วนใหญ่มันจะเป็นข่าวร้ายแทบจะทั้งหมดเลยครับ เพราะฉะนั้นความรู้สึกไม่มั่นคงพวกนี้มันจะทำให้เกิดสภาวะที่เรียกว่า priority shift หรือการเรียงลำดับความสำคัญของค่าใช้จ่ายใหม่ในชีวิต ซึ่งลูกค้าก็จะมาประเมินนะครับว่าในชีวิตของเขา มันมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างที่สามารถตัดออกไปได้ แล้วถ้ามันตัดไม่ได้จริงๆเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนไปซื้อยี่ห้อที่มันประหยัดตังค์กว่าเดิมครับ ซึ่งในสภาวะแบบนี้เราเรียกมันว่า priority shift แล้วด้วยความที่ Starbucks เขาเป็นร้านกาแฟที่ขายในราคาพรีเมียมเนี่ย ปกติแล้วเขาจะอยู่ในกลุ่มที่ถูกตัดออกไป ซึ่งอะไรพวกนี้มันสะท้อนออกมาให้เห็นจากยอดขายทั่วโลกของ Starbucks ที่ลดลงอยู่แล้วนะครับ บางคนก็อาจจะคิดขึ้นมานะครับว่าเฮ้ยคุณโจ้ เศรษฐกิจมันไม่ดีมาตั้งนานแล้วทำไมเขาถึงมาจัดเรียงความสำคัญใหม่ในตอนนี้ ซึ่งถ้าเรามองในมุมของเศรษฐศาสตร์เนี่ยเราจะรู้นะครับว่าเรื่องของวิกฤตทางเศรษฐกิจแบบนี้ มันเป็นอะไรที่ปกติมากครับ คนในตลาดส่วนใหญ่ก็สามารถผ่านมันไปได้โดยไม่มีผลกระทบอะไรมาก แต่สิ่งที่มันน่ากลัวจริง ๆ คืออะไรรู้ไหมครับ มันคือวิกฤตทางเศรษฐกิจที่ยืดยาวครับ เพราะในสภาวะแบบนี้มันจะทำให้คนเปลี่ยนพฤติกรรม และแนวคิดในการใช้ชีวิตของเขาไปเลยครับสำหรับคนที่เขายังพอมีเงินอยู่ เขาก็จะชะลอการใช้จ่าย แต่ถ้าเป็นคนที่เขาไม่ค่อยมีเงินอยู่แล้วเนี่ยเขาก็จะตัดค่าใช้จ่ายออกไปเลยครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นเหตุผลนะครับว่า สภาวะหลังจากช่วงโควิดที่ผ่านมา มันล่วงเลยมา สี่ ปีแล้ว แต่เศรษฐกิจมันก็ยังไม่ได้ดีขึ้นมาสักที ซึ่งในสภาวะแบบนี้แหละครับ เราเรียกมันว่าวิกฤตทางเศรษฐกิจที่มันยืดยาว ยิ่งมันยืดไปนานแค่ไหน คนก็จะมีความมั่นใจในอนาคตของตัวเองน้อยลงเรื่อยๆครับ เพราะถ้าให้เราพูดตามความเป็นจริงเนี่ย ในชีวิตของคนเรา มันมีค่าใช้จ่ายที่สำคัญมากกว่าการที่ไปซื้อกาแฟของ Starbucks อีกเยอะ ไม่ว่าจะเป็นค่าบ้าน ค่ารถ ค่าเทอมลูก หรืออะไรต่างๆ นานาที่มันจำเป็นในชีวิต สินค้าหรือค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ยังไงก็ถูกตัดอยู่แล้วในสายตาของคนทั่วไปครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะถามว่าทำไม priority shift มันถึงเกิดขึ้นตอนนี้เนี่ย เหตุผลก็เป็นเพราะว่าในตอนนี้สถานการณ์มันเริ่มจะควบคุมไม่ได้ไงครับ แต่บางคนก็อาจจะแย้งเลยครับว่า เฮ้ยคุณโจ้ Starbucks เขาเน้นขายกาแฟให้กับคนรวย กลุ่มคนพวกนี้ไม่ได้รับผลกระทบหรือเปล่า ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ใช่นะครับ เพราะกลุ่มลูกค้าของ Starbucks ส่วนใหญ่ เขาไม่ได้เป็นกลุ่มคนที่ร่ำรวย แต่เป็นกลุ่มคนในตลาดที่เราเรียกว่า Premium Mass ซึ่งคนพวกนี้ถ้าให้นึกภาพง่ายๆก็จะเป็นกลุ่มคนที่ชอบไปเดินห้างนั่นแหละครับ โดยพื้นฐานแล้วเขามีความมั่นคงทางการเงินระดับหนึ่ง แต่ถ้าโดนเศรษฐกิจตียาวๆเลยเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างที่เราเห็นตอนนี้แหละครับ แล้วสิ่งที่มันน่ากลัวที่มันซ่อนอยู่ในตอนนี้เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าคืออะไร มันคือการที่คนเปลี่ยนแบรนด์จาก Starbucks ไปเป็นแบรนด์อื่นด้วยความจำเป็น แล้วหลังจากวิกฤตมันคลี่คลายแล้วเนี่ย เขาไม่กลับมาเป็นลูกค้าของ Starbucks อีกต่อไปครับ เพราะเราต้องยอมรับนะครับว่าคู่แข่งในปัจจุบันของเขา เขาทำได้ดีมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเมล็ดกาแฟหรือการบริการเนี่ย ผมมองว่าหลายๆร้านก็ไม่ได้แพ้ไปกว่า Starbucks เลย ส่วนถ้าเป็นเรื่องของความคุ้มค่าเลยเนี่ย Starbucks สู้ลำบากอยู่แล้วนะครับ มันเลยเกิดเป็นคำถามในหัวของนักลงทุนหลายๆคนเนี่ยครับว่า หลังจากวิกฤตเศรษฐกิจนี้มันผ่านไปแล้ว Starbucks จะสามารถดึงคนกลุ่มนี้กลับมาเป็นลูกค้าของเขาเหมือนเดิมได้หรือเปล่า ซึ่งคำตอบของมันจริง ๆ แล้วก็คือไม่มีใครรู้ครับ เพราะถ้าเศรษฐกิจของโลกตอนนี้มันยังซึมไปอีกสักพักใหญ่ๆเนี่ย โอกาสที่ลูกค้าจะถลำลึกไปเป็นลูกค้าประจำของคู่แข่งมันมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากนะครับ แต่ในทางกลับกันถ้าสถานการณ์มันดีขึ้นเร็ว แล้วลูกค้ากลับมาใช้บริการของ Starbucks เหมือนเดิม อันนี้ก็ถือว่ารอดตัวไปนะครับ แล้วถ้าเราหันไปดูอีกหนึ่งโจทย์ใหญ่ของเขา นั่นก็คือตลาดจีนเนี่ย เราต้องยอมรับนะครับว่าสถานการณ์ในตอนนี้มันแตกต่างจากที่อื่นโดยสิ้นเชิงครับ เพราะยอดขายที่เป็น same store sale มันหายไปถึง สิบ เอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ซึ่งตัวเลขเนี้ยมันถือว่าสูงมากสำหรับตลาดกาแฟในจีนที่มันกำลังขยายอยู่นะครับ แล้วถ้าจะถามว่าผลพวงมันมาจากการแข่งขันของคู่แข่งภายในประเทศ โดยเฉพาะกับแบรนด์ Luckin Coffee หรือเปล่าเนี่ย ในความเป็นจริงผมมองว่าถ้าจะพูดอย่างนั้นเลย มันก็อาจจะเป็นมุมมองที่เล็กไปหน่อยนะครับ เพราะถ้าผมยกการเปรียบเทียบราคานี้ให้เพื่อนๆดูเร็วๆเลยเนี่ย เราจะเห็นนะครับว่า สี่ แบรนด์หลักในประเทศจีนเขาขายกันอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นชัดเจนนะครับว่ากาแฟของ Starbucks มันมีราคาที่โดดมาสูงกว่าคนอื่นเยอะพอสมควร ดังนั้นเราจะเห็นใช่ไหมครับว่าในความเป็นจริงแล้ว Starbucks กับ Luckin Coffee เนี่ยถึงแม้เขาจะแข่งอยู่ในตลาดร้านกาแฟเหมือนกัน แต่เขาจับกลุ่มเป้าหมายคนละ segment นะครับ เพราะคนที่ซื้อกาแฟ สิบเอ็ด หยวนในราคา ห้าสิบห้า บาท เขาคงไม่ใช่ลูกค้าประจำของร้านกาแฟ สามสิบสาม หยวนในราคา หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทหรอกจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นแค่เราเห็นตรงนี้มันก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าจริงๆ เขาไม่ได้ตั้งใจจะแข่งกันตรงๆเลยทีเดียวครับ แต่มันก็ต้องมีคำถามขึ้นมาอีกแหละครับว่า ถ้าเขาแข่งกันคนละตลาดจริงๆทำไมตอนนี้ยอดขายของ Luckin Coffee เขาถึงได้โตชนะ Starbucks ในประเทศจีนได้ ซึ่งเรื่องนี้เราต้องยอมรับนะครับว่า Luckin Coffee เขาตั้งใจจะตีตลาดอย่างดุเดือดจริงๆครับ เพราะเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าแค่ใน สาม เดือนแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย Luckin Coffee เขาเปิดสาขาไปอยู่ที่ สองพันสามร้อยสี่สิบสอง สาขา ซึ่งถ้าไปเทียบกับสาขาของ Starbucks ที่มีอยู่ในประเทศจีน ตัวเลขจะอยู่ที่ หกพันแปดร้อย กว่าสาขาเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย เราจะเห็นนะครับว่าแค่ภายในระยะเวลา สาม เดือน Luckin Coffee เขาสามารถเปิดสาขาได้อยู่ที่ราวๆ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของสาขา Starbucks ทั้งหมดที่มีในประเทศครับ ซึ่งกลยุทธ์การเปิดสาขาแบบนี้บวกกับการใช้โปรโมชั่นอะไรต่างๆนานาเพื่อจะยึดฐานลูกค้า มันคงจะเป็นไปได้ยากนะครับ ถ้ายอดขายจะไม่เพิ่มขึ้น แล้วอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากเนี่ยก็คือว่าในประเทศจีนเอง คนที่เป็นคอกาแฟจริง ๆ มันมีน้อยมากนะครับ เพราะถ้าใครที่เคยไปจีนบ่อยๆเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าตอนที่เรามีโอกาสได้เป็นแขกของเขาเนี่ยคนจีนเขาจะมีชาหลายประเภทมากนะครับที่จะเอามาเสิร์ฟกับเรา ส่วนใหญ่เราจะเลือกไม่ถูกด้วยซ้ำนะครับว่าจะเอาชาแบบไหนดี แต่ถ้าเราถามถึงกาแฟแล้วเนี่ยส่วนน้อยมากๆครับที่เขาจะมีไว้ติดบ้าน ดังนั้นวัฒนธรรมในการดื่มกาแฟของเขาส่วนใหญ่demand อะไรต่างๆนานา มันจะมาจากคนรุ่นใหม่ทั้งนั้นครับ เพราะถ้าเราพูดในเชิงของสถิติเลยเนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าคนที่ดื่มกาแฟในประเทศจีนเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นคนที่อายุน้อยกว่า สี่สิบห้า ปีนะครับ เพราะฉะนั้นโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยกลุ่มคนพวกนี้เขามักจะไม่ได้มีความแข็งแกร่งด้านการเงินอะไรมาก ถ้ามีสภาวะทางเศรษฐกิจที่ไม่ดี เขาจะเป็นกลุ่มคนที่ได้รับผลกระทบเยอะที่สุดครับ ดังนั้นผลกระทบพวกนี้มันก็จะย้อนกลับไปที่ priority shift หรือสภาวะการจัดเรียงความสำคัญใหม่ครับ มันเลยเป็นเรื่องที่ไม่น่าแปลกใจนะครับว่าทำไมยอดขายของ Starbucks ถึงตกลงไป เพราะกลุ่มคนที่เขาซื้อเกินกำลังของตัวเอง เขาจำเป็นต้องประหยัดเงินกว่าเดิมครับ แล้วคนอีกกลุ่มหนึ่งก็พูดกับผมนะครับว่าเฮ้ยคุณโจ้ แล้วทำไมหุ้นของ Starbucks ถึงตกลงไปล่ะ มันบ่งบอกถึงอนาคตอะไรของ Starbucks หรือเปล่า ซึ่งก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องเข้าใจนะครับว่าราคาของหุ้นกับสภาวะที่บริษัทกำลังเป็นอยู่ ส่วนใหญ่แล้วมันไม่ได้มีความสัมพันธ์กันนะครับ เหตุผลก็เป็นเพราะว่านักธุรกิจกับนักลงทุนเนี่ยเขามีมุมมองที่แตกต่างกันออกไปโดยสิ้นเชิง เพราะนักธุรกิจเนี่ยเราจะมองว่าถ้าเจอปัญหาเราจะแก้ยังไง แต่ถ้าเป็นนักลงทุนเนี่ยเขาจะมองนะครับว่าในอนาคตบริษัทนี้จะสามารถเติบโตไปได้อีกไหม ถ้าเขามองว่ามันเติบโตได้เขาก็ซื้อ ถ้าเขามองว่ามันอยู่ได้แค่นี้เขาก็อาจจะขาย นักลงทุนรายใหญ่เขามองเท่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของราคาหุ้นอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันไม่ได้บอกถึงสถานะของบริษัทอะไรมาก มันบอกแค่ว่าความรู้สึกโดยรวมของนักลงทุน หรือ sentiment เนี่ยมันเป็นยังไงเท่านั้นเองครับ แต่ถ้าจะถามว่า Starbucks จะสามารถกลับคืนมาแข็งแกร่งได้ไหม ผมมองว่ามันยังมีโอกาสเป็นไปได้สูง เพราะอย่าลืมนะครับว่าก่อนหน้านี้ Starbucks เขาก็เจอวิกฤตทางเศรษฐกิจมาเยอะ อย่างในปี สองพันแปด ที่เจอวิกฤตทางเศรษฐกิจที่ชื่อว่า Subprime เนี่ยกำไรหรือ profit margin เขาหายไป ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ส่วนพนักงานเขาก็ต้อง lay off ไป หกพันเจ็ดร้อย กว่าคน ซึ่งสถานการณ์ในตอนนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่ามันหนักกว่าตอนนี้หลายเท่า แต่เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าตั้งแต่ตอนนั้นในปี สองพันแปด จนถึงทุกวันนี้รายได้ของเขาจากที่เคยเป็น หมื่น ล้านเหรียญ ทุกวันนี้เขาอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญแล้วนะครับ ดังนั้นถ้าเราไปเทียบกับเหตุการณ์ในอดีตของเขาเนี่ยผมยังมองว่า Starbucks เขาน่าจะยังมีลูกเล่นอะไรต่างๆนานาอีกเยอะครับ ดังนั้นเราอย่าเพิ่งไปรีบด่วนสรุปกับบริษัทที่เคยผ่านมาในหลากหลายสมรภูมิ และหลากหลายสถานการณ์นะครับ